สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน Hello student. วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เรื่องสัญลักษณ์ หรือ symbols ในภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้รอบตัวในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางบนท้องถนน ป้ายเตือนในโรงพยาบาล สัญลักษณ์ต่างๆ ภายในโรงเรียน การทำความเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์เหล่านี้ ไม่เพียงช่วยให้เราปฏิบัติตามกฎระเบียบได้อย่างถูกต้อง แต่ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษที่สำคัญและใช้ทั่วไปกันค่ะ โดยขอส่งต่อให้ครูซิม ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัญลักษณ์ หรือ symbols ในภาษาอังกฤษกันค่ะ
เคยสังเกตกันไหมครับว่า บางทีภาษาที่สื่อสารได้ดีที่สุดเนี่ยกลับเป็นภาษาที่ไม่มีเสียง โลกรอบตัวเราเต็มไปด้วยภาษาของสัญลักษณ์ครับ ที่ไม่ว่าเราจะเป็นคนชาติไหน ก็สามารถเข้าใจได้ตรงกัน วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสสัญลักษณ์พื้นฐานพวกนี้ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เอ แล้วเราล่ะครับ คล่องแคล่วกับภาษาป้ายพวกนี้แค่ไหน นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันคือส่วนสำคัญมากๆเลยนะ ในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็การเดินทางไปไหนมาไหนของเรา โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เราจะเริ่มจากพื้นฐานของภาษาภาพกันก่อน แล้วค่อยๆ ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่บนท้องถนน โรงพยาบาล เขตโรงเรียน ไปจนถึงร้านอาหาร เพื่อดูว่าสัญลักษณ์พวกนี้มันทำงานและสื่อสารกับเรายังไงในแต่ละที่ ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะเข้าใจภาษาภาพพวกนี้ให้ดีขึ้นเนี่ย เราต้องมาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยว่าไอ้เจ้าสัญลักษณ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าพูดง่าย ๆ เลยนะครับ สัญลักษณ์ก็คือรูปทรงหรือเครื่องหมายอะไรสักอย่างที่ใช้แทนสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด วัตถุ หรือความสัมพันธ์ พลังของมันก็คือการสื่อสารที่รวดเร็วและเป็นสากลนี่แหละครับ สามารถทะลุกำแพงทางภาษาได้เลย โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยและประสิทธิภาพเนี่ยสำคัญมาก เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่คุ้นเคยที่สุดกันเลยดีกว่า นั่นก็คือบนท้องถนนนี่เอง ลองนึกภาพตามนะครับว่า สัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยก็เหมือนกับผู้ควบคุมการจราจรแบบเงียบๆเลยนะ ที่คอยดูแลให้เราทุกคนปลอดภัย เรามาเริ่มด้วยการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ มันมีไวยากรณ์ของภาพอยู่ อย่างป้าย no U-turn หรือห้ามกลับรถเนี่ย เราจะเห็นสัญลักษณ์ที่คุ้นตากันดีเลยก็คือวงกลมสีแดงแล้วก็มีขีดค่าทับลงมา ซึ่งนี่แหละครับ คือรหัสสากลเลยนะ ที่แปลว่าห้าม ในขณะที่ป้าย U-turn ที่ไม่มีไอ้ขีดแดงๆเนี่ยก็แปลว่าทำได้อนุญาต เห็นไหมครับ แค่รายละเอียดนิดเดียวเอง ความหมายเปลี่ยนไปเลย รูปแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ กับป้ายเลี้ยวขวา no right turn ก็จะมีสัญลักษณ์ห้ามชัดเจน ส่วน turn right ก็คือบอกทางที่ไปได้ สมองเรานี่เข้าใจได้ทันทีเลยนะ ไม่ต้องมานั่งแปลอะไรให้วุ่นวาย แต่ว่าความสนุกของภาษาป้ายจราจรเนี่ย มันอยู่ตรงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละครับ ที่สำคัญมากด้วยนะ อย่าง no parking เนี่ย หมายถึงห้ามจอดรถทิ้งไว้ แต่อาจจะยังพอหยุดเพื่อรับส่งคนแป๊บหนึ่งได้ แต่ถ้าเทียบกับ no stopping นะครับ อันนี้คือเข้มกว่าเยอะ คือห้ามหยุดเลย แม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ ซึ่งความต่างแค่นี้มีผลทางกฎหมายจริง ๆ นะครับ แล้วป้ายจำกัดความเร็วล่ะครับ เป็นยังไง ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นตัวเลขแบบนี้ อยู่ในวงกลมสีแดง ซึ่งตัวเลขที่เห็นเนี่ยก็คือความเร็วสูงสุดที่ขับได้ เช่น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การที่ใช้แค่ตัวเลขเพียวๆ แบบนี้ มันทำให้สมองเราประมวลผลได้เร็วกว่าการอ่านตัวหนังสือเยอะเลย โดยเฉพาะตอนที่เราขับรถมาเร็วๆ เนี่ยสำคัญมาก นอกจากป้ายบังคับแล้วเนี่ยยังมีป้ายเตือนที่แบบว่าสำคัญสุดๆ เลย คือถ้าตีความผิดนี่อาจจะหมายถึงอุบัติเหตุร้ายแรงได้เลยนะ ไล่ตั้งแต่ป้าย stop ที่เป็นรูปแปดเหลี่ยม อันเป็นเอกลักษณ์ที่บังคับให้เราต้องหยุดรถสนิทจริง ๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ไปจนถึง give way ที่แปลว่าให้ทางรถคันอื่นไปก่อน หรือคำเตือนเฉพาะทางอย่าง danger electric shock ซึ่งทุกป้ายเนี่ยออกแบบมาเพื่อป้องกันเหตุร้ายแรงทั้งนั้นเลยครับ โอเค จากบนถนนเราลองย้ายเข้ามาในโรงพยาบาลกันดูบ้าง ในสถานที่ที่บางทีมันอาจจะเต็มไปด้วยความเครียด ความเร่งรีบ ป้ายที่ชัดเจนเนี่ยเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็การหาทางไปไหนมาไหนด้วย ในตึกที่มันซับซ้อนแบบนี้ป้ายนำทางนี่คือพระเอกเลยครับ เราอาจจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ได้นะ กลุ่มแรกก็คือการเข้าออกตึก ก็จะมีป้าย entrance ทางเข้า แล้วก็ exit ทางออก ส่วนอีกกลุ่มก็คือการเคลื่อนที่ไปมาระหว่างชั้น ซึ่งก็จะบอกทางไปบันได ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน คือป้ายพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้การเดินในที่ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็ลดความสับสนไปได้เยอะเลย นอกจากการนำทางแล้ว ก็ยังมีกฎที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงเลย อย่าง no smoking ก็เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้ดี หรือ no mobile phone ในบางโซน อันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มันไปรบกวนอุปกรณ์การแพทย์ที่มันละเอียดอ่อนมากๆ และแน่นอนครับ ป้ายเตือนอย่าง wet floor พื้นเปียก หรือ poison สารพิษ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ถือว่าสำคัญแบบสุดๆ ไปเลย เอาละครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปที่เขตโรงเรียนกันบ้าง แน่นอนว่าสัญลักษณ์ในบริเวณนี้จะเน้นไปที่ความปลอดภัยของเด็กๆ เป็นหลักเลยครับ พอเราเห็นป้าย School Zone หรือเขตโรงเรียนปุ๊บเนี่ย มันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคนขับรถเลยครับว่าต้องลดความเร็วลง แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีเด็กๆ วิ่งออกมาแบบที่เราไม่คาดคิดได้ตลอดเวลานั่นเอง ส่วนพอเข้ามาในบริเวณโรงเรียนแล้ว ป้ายต่างๆ ก็จะมาช่วยสร้างระเบียบและความปลอดภัย ตั้งแต่การเตือนให้ watch out for children ระวังเด็กๆ ไปจนถึงการช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมด้วยป้าย please keep off the grass อย่าเดินลัดสนาม หรือการส่งเสริมเรื่องความสะอาดผ่านป้ายบอกที่ทิ้งขยะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่ดี แล้วก็ปลอดภัยให้กับเด็กๆ ครับ และสถานที่สุดท้ายในการเดินทางของเราในวันนี้ ก็คือร้านอาหารครับ ที่นี่เนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆ จะทำหน้าที่เหมือนบอกกฎระเบียบ แล้วก็สื่อสารเรื่องมารยาททางสังคมซะเป็นส่วนใหญ่ พอเราเข้าไปในร้านอาหาร เราก็จะเจอป้ายที่ช่วยจัดการให้ทุกคนใช้พื้นที่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่ป้าย reserved ที่บอกว่าโต๊ะนี้มีคนจองแล้วนะ ไปจนถึงกฎเพื่อส่วนรวมอย่าง no pets allowed ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า หรือ no smoking ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีไว้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับลูกค้าทุกคนนั่นเองครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้ว จากการที่เราไปดูตามสถานที่ต่างๆ มาเนี่ย จะเห็นได้เลยนะคะว่า สัญลักษณ์พวกนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่รูปภาพสวยๆนะ แต่มันคือระบบการสื่อสารที่สำคัญมากๆเลย มีคำพูดที่เขาดัดแปลงมาได้น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่า โลกเนี่ยก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง และคนที่ไม่เข้าใจสัญลักษณ์ ก็เหมือนกับคนที่พลาดอ่านคู่มือการใช้งานไป ดังนั้น การอ่านป้ายออกก็เหมือนกับการอ่านโลกรอบตัวเราออกนั่นแหละครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งคำถาม ไว้ให้เราได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่เต็มไปด้วยข้อความตัวอักษรที่มันถาโถมเข้ามาหาเราทุกวัน แล้วเจ้าสัญลักษณ์ภาพแบบนี้ มันกำลังมีความสำคัญมากขึ้น หรือว่าน้อยลงกันแน่
ค่ะ ขอบคุณครูซิมที่ได้มาให้ความรู้กันในวันนี้นะคะ วันนี้นักศึกษาก็ได้เรียนรู้ว่า สัญลักษณ์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องหมายหรือภาพเท่านั้น แต่สัญลักษณ์ คือภาษาสากลที่ไม่ต้องใช้คำ แต่ทุกคนเข้าใจตรงกัน มันปรากฏอยู่รอบตัวเราตั้งแต่ป้ายจราจรบนท้องถนน โรงเรียน โรงพยาบาล ร้านอาหาร ไปจนถึงอีโมจิที่เราใช้กันทุกวัน เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน สัญลักษณ์ก็อยู่รอบตัวเราเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า See you next time.